ขอร้องไห้แป๊บนึง สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะ วันนี้แม่คือมีของมาตั้งอยู่ตรงหน้าเยอะแยะแม่คือจะมาอะไรใช่ไหม เพื่อนๆขอให้แม่อะลองทำกล้วยเนาะกล้วยกล้วยแขก อันนี้จะเป็นกล้วยแขกเอาไปเวฟดูแล้วก็กินให้ดูหน่อยเนี่ยค่ะ จัดให้แล้วนะวันนี้แต่ว่ามากินกล้วยธรรมดาก็ธรรมดาไปเนาะแม่ไปได้อะไรมานี่แม่ก็เลยไปได้พริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เนี่ยค่ะ จะมาชิมให้เพื่อนๆดูวันนี้ แต่แม่ก็คือมีตัวช่วยเนาะไม่ว่าจะเป็นผลไม้องุ่นเอยหรือว่ากล้วยเอยแล้วก็แม่จะมาให้เพื่อนๆดูว่าแม่ไปตลาดได้ผลไม้ถูกมากแล้วแบบเยอะมาก อันนี้จะเป็นพริกหวานเนาะพริกหยวกหวานเนี่ยค่ะยาวๆ แล้วก็องุ่นรอบนี้ได้องุ่นมาเยอะมากเนี่ยค่ะดู จานนี้ยังไม่ได้ล้าง แล้วมีแอบอีกนะ แอบอีกแป๊บนึง จานนี้ <laughs> นี่จานนี้คือล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วแม่จะบอกว่าสองจานเนี่ยร้อยยี่สิบบาท คือมันเยอะมาก เยอะมากจริงเนาะป๊าดคือ แล้วอ่าวันนี้แม่จะนำเสนออะไรเนาะก่อนที่จะมากินพริกเผ็ดที่สุดในโลกแม่จะมานำเสนอ อันนี้เป็นองุ่นเพื่อนๆเคยเห็นไหมเอ่อลองพิมพ์บอกแม่หน่อยว่าเออมันเหมือนหน้าตาเหมือนอะไรที่นอกจากลูกว่า มันจะมีเออลูกอะไรนะที่แม่ตอนเด็กๆเนาะที่เขาขึ้นอยู่ริมน้ำขอบสระอะไรเงี้ย หน้าตาเหมือนกันเลย แต่อันเนี้ยคือองุ่นไร้เมล็ดด้วยนะ แล้วแบบเดี๋ยวแม่จะมาชิมให้เพื่อนๆดูเนาะอร่อยคือแม่ก็ชิมไปหลายรอบแล้วฝรั่งก็ชิมฝรั่งก็ชอบ เพราะว่าไม่มีเมล็ดแล้วอีกอย่างฝรั่งเขาชอบกินองุ่นอยู่แล้วเนาะ หวานมาก ถ้าให้แม่เปรียบเทียบเนาะ องุ่นดำ จะหวานกว่าองุ่นแดงกับองุ่นเขียวเนาะ ของที่แม่ไปซื้อมาคือแม่จะบอกว่ามันโออ่ะเนาะเนี่ยค่ะ งามงามนะเออ มาดูอย่างอื่นต่อว่าแม่ได้อะไรมาอีกเนาะ ป๊าดดูดูดูถาดของแม่เนอเนี่ยเนี่ยกระจาดหนึ่งก็คืออ่าปอนหนึ่งสี่สิบบาท ถ้าขายตามห้างไม่ได้ไม่ได้คือเอ่อตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดีอะอย่างน้อยก็ห้าปอนด์หรือว่าสองร้อยห้าสิบบาท แต่อันเนี้ยแม่ซื้อมา สี่สิบบาท อันนี้แม่ก็คือเลือกลูกที่ไม่ดีออกแล้วเนาะแม่กำลังคิดว่าผลไม้ที่เขาเอาไปแช่แข็งเนาะคือเขา เขาคงไม่ได้มาเลือกลูกที่แบบไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเขาคงจะแค่ทำความสะอาดแล้วก็ แช่แข็งไปเลยเนาะเนี่ยค่ะคือเราทำเองจะสะอาดกว่าเนาะปลอดภัยกว่าด้วยเนาะ แล้วก็กล้วยแม่ซื้อมาทั้งหมด สี่ลูกแม่จะบอกว่ากล้วยเนี้ยเป็นกล้วยที่แบบมีประโยชน์มากแม่เริ่มกินเพราะว่าลุงโจเนาะลุงโจเป็นเชฟคนเชียงใหม่นั่นเอง ลุงโจเป็นคนดูแลสุขภาพแล้วลุงโจกินกล้วยนี้ลุงโจบอกว่ากินไปแล้วแบบพละกำลังจะเหมือนคนแขกที่แบบตัวเขาล่ำๆประมาณนั้นคือลุงโจบอกว่าคนแขกเขากินแบบเนี้ยอยู่ท้องเหมือนคนไทยกินข้าวประมาณนั้นเลยแม่กินแล้วติดใจแม่ก็เลยเออซื้อมากินเรื่อยๆเนาะแล้วก็ช่วงนี้แม่ก็คือคุมน้ำหนักคือกินแหลกเหมือนเดิมแต่คือคุมน้ำหนักประมาณนั้น แม่ได้อะไรมาอีกอันนี้ จะเป็นลูกพลับเนาะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆบอกพี่แม่พาไปเก็บลูกพลับหน่อยป้าลูกพลับที่อังกฤษยังไม่เคยเจอ <laughs> พาไปเก็บเชอรี่หน่อยป้ายังไม่เคยเจอเชอรี่ที่อังกฤษแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาจะมีเนาะ อันนี้จะเป็นลิ้นจี่แม่ไม่คิดว่าจะเป็นลิ้นจี่ที่มาจากบ้านเราเพราะว่า ไม่ค่อยอร่อยต้องบอกว่าของบ้านเราอร่อยจริงๆเนาะแล้วก็ <laughs> อุตส่าห์รีวิวผลไม้ก่อนในที่สุดก็ต้องวกกลับมาที่พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกป้าดนี่นี่นี่ ให้เพื่อนๆดูหน้าตาของเขาขยุกขยักยึกยักแบบเนี้ยเนาะแม่ไม่รู้ว่าประเทศอื่นมีอีกไหมจะมากินให้เพื่อนๆดู <laughs> ร้องไห้ก่อนแล้วก็อันเนี้ยมีตัวช่วยอยู่ใกล้มือยูนิคอร์นก็คือนมเนาะนมจะช่วยลดความเผ็ดร้อนนั่นเอง ขอทำใจก่อนเนาะ กล้วยพร้อมแก้เผ็ด <laughs> บ้านเราคือพริกขี้หนูจะเผ็ดสุดเนาะมาดูกันว่าพริกนี้จะเผ็ดระดับไหนป๊าด น้องๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเนอะ ขอร้องไห้แป๊บนึง โอ๊ย ไม่ไหว โอ๊ย ไม่ไหวเด้อค่ะ ต้องหยุดพักหายใจก่อนไม่งั้นคือจะร้องไห้จริงๆเนาะ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเนาะ คำเตือนเลยเด้อค่ะ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เผ็ดจริงอะไรจริงสมคำล่ำลือ ไม่ไหวเนาะ มากินกล้วย มากินกล้วยแขก ป๊าด กล้วยแขกช่วยชีวิต ยังร้อนๆอยู่ กินเผ็ดมาเจอร้อนอีก ป๊าดโถ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดู น่ากินเนาะ สีเขาจะเหลือง อย่างที่ทำงานแขมรเนาะ ก็จะชอบกินกันเหมือนกัน แล้วก็เขาจะทำเป็นกล้วยบวชชีอะไรเงี้ย อร่อย สีเหลืองสวยมากเนี่ยค่ะ ไม่ไหวอะ เผ็ดเวอร์ นี่นะคะ <laughs> ยังควันอยู่เลย <laughs> อีกคนยิ่งเผ็ดๆอยู่ อันนี้จะเป็นกล้วยแบบห่ามๆเนาะ แม่ก็คือใส่ในไมโครเวฟประมาณห้านาทีเนาะ ก็คือแรปพลาสติกก่อนเนาะ อร่อยค่ะ เนื้อเขาจะเหนียวเหนียวเหนียวอ่ะ ไม่รู้ว่าบ้านเรามีไหมอ่ะ ฮ่าเผ็ดมาก อร่อย กล้วยอร่อยมาก แล้วเขาจะอยู่ท้องจะเหมาะกับคนที่แบบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ย กินกล้วยแล้วแบบดีมีประโยชน์เนาะ <laughs> ร้อนด้วยเผ็ดด้วย อืม เดี๋ยวแม่มาขอตัวกินกล้วยให้หมดละกันเนาะ เพราะว่าเผ็ดจริงอะไรจริงเนี่ยค่ะ พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกป๊าดเนี่ยค่ะ วันนี้แม่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ พบกับแม่อีกทีคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ บาย สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะ วันนี้แม่จะมาให้เพื่อนๆดูว่าแม่ซื้อของมาเยอะแยะขนาดไหน แต่หลักๆแม่อะจะมาชิมพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเนาะเนี่ยค่ะจะมาชิมว่าพริกขี้หนูบ้านเราที่ว่าเผ็ดๆแล้วจะมาดูว่าพริกนี้เผ็ดได้ขนาดไหนเนาะ